สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับสำหรับวันศุกร์นี้มีราคาสินค้าตัวไหนที่เปลี่ยนแปลงบ้างนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตเป็นราคาปัจจุบันให้ทุกท่านทราบนะครับแล้วก็ฝากติดตามไว้นิดนึงนะครับว่าตอนนี้นะฮะบริษัทเรานะครับผมก็จะมีการไลฟ์สดนะครับผมในทุกๆวันพฤหัสนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกเย็นวันพฤหัสอย่าลืมไปเจอกันในไลฟ์สดด้วยนะเริ่มไลฟ์ประมาณ6 โมงเย็นโดยประมาณนะครับผมเนาะแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะอันนี้จะเป็นสัปดาห์พิเศษพอดีเราจะไปภูเก็ตเพราะฉะนั้นก็คืออย่างเมื่อวานอย่างนี้เราก็จะไลฟ์ประมาณบ่าย 3:30วันเดียวนะครับผมเนาะแต่วันอื่นก็คือไลฟ์เป็น6 โมงเย็นเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็ประเด็นต่อมาที่อยากจะฝากติดตามก็คือฝากติดตามคอนเทนต์มันเป็นคลิปไฮไลท์ของการไลฟ์สดนะครับผมเนาะซึ่งทีม media เราเนี่ยน้องโกเขาได้จัดการนะครับตัดแล้วก็เอาไปออกอากาศวันอาทิตย์นะครับผมเนาะต้องบอกก่อนเลยว่าตลกโฮฮาเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เริ่มมาสายตลกเพราะว่าเริ่มไปทาง generation ใหม่เนาะไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เริ่มต้นกันที่เหล็กบางนะครับผมจะส่งไปเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้จริงๆนะครับผมเริ่มกันที่เหล็กบางนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทนะครับผมเหล็กบางนี่ก็จะเป็นพวกเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าเนาะตะแกรงพัดลมหรือจะเป็นพวกหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนอะไรต่างๆพวกนี้จะเป็นตระกูลเหล็กบางนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะมันเหลือแค่นี้จริงๆเพราะเพิ่งส่งไปนะครับผมเนาะต่อมาไปที่เหล็กหนานะครับผมอันนี้ช็อกกว่าเดิมอีก <laughs> ไม่มีเลยเหล็กหนาวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ9.50 บาทนะครับผมเนาะจนถึงไปถึงประมาณ11 บาท11 บาท 50จะยังไปได้อยู่เนาะแต่เศษเหล็กผมต้องบอกนิดนึงนะว่าช่วงนี้เศษเหล็กฝากติดตามด้วยเพราะราคานะครับผมเริ่ม อยู่ในช่วงโหมดขาลงนะครับผมนะเราก็คาดการณ์กันว่านะฮะช่วงประมาณช่วงสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4ของกุมภาพันธ์เนี่ยราคาเศษเหล็กหนาเนี่ยน่าจะมีการปรับลงประมาณสัก50 ตังค์นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอด้วยนะครับผมนะฮะอ้าวไป อันนี้ที่ช่างเป้ากำลังทำอยู่คือ ตะกั่วอ๋อมันเป็นตะกั่วที่ติดเนาะขอดูอันหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นพวกตระกูลตะกั่วอ่อนนะครับผมหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ25 บาทสำหรับตะกั่วอ่อนนะตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดอัปเดตราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีของเนาะปกติเขาไปทำอะไรกันส่วนใหญ่ไปทำอะไรเป้าตกปลาหลอมตกปลานะช่วงเหยื่อเนาะอันนี้ก็ต้องแกะน็อตออกมาก่อนนะครับผมสำหรับตะกั่วตัวนี้นะครับไปดูที่ช่างเอ็มกันหน่อยสำหรับที่ช่างเอ็มกำลังแกะอยู่ก็คือตระกูลอลูมิเนียมนะครับผมเนาะตอกตรงนั้นแตกตรงนู้น อันนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเรียกว่าอลูมิเนียมติดเหล็กก็คือยังเป็นอลูมิเนียมที่ติดเหล็กอยู่นะครับผมอลูมิเนียมติดเหล็กวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ12 บาท12 บาทนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดแกะเอี่ยมมาอย่างเช่นตรงนี้นี่เขาแกะมาเอี่ยมแล้วนะครับผมเนาะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ44 บาทสำหรับอลูมิเนียมหนานะครับที่ถือว่าใช้ได้เนาะ อ่ะไปต่อกันดีกว่านะอันนี้ก็จะเป็นหมวดของแกะเหมือนกันเนาะของแกะผมต้องบอกก่อนนะว่ามันถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนะมันก็จะมีความซับซ้อนหน่อยแต่ถ้าเกิดแกะมายังไงก็คุ้มนะฮะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้อลูมิเนียมติดเหล็กเนี่ยถ้าไม่แกะจะอยู่ที่12 บาทแต่ถ้าแกะแล้วเนี่ยอลูมิเนียมหนาก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ44 บาทอะไรก็เด้งมาฝั่งนี้วะนะโอ้ต่อตรงนู้นเด้งมาตรงนี้เลยอ่ะไปต่อนี่ตู้เย็นซื้อเป็นหลังนะครับผมตู้เย็นนะครับผมอ่ะกล้องวะ <laughs> ตู้เย็นหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่หลังร้านนะครับผม30 บาทถึง40 บาทเนาะอันนี้ฝากเช็คราคาด้วยนะ ไปดูที่ช่างน็อตหน่อย อันนี้ก็จะเป็นหมวดของกรอบต่างๆนะครับผมก็ยังรับซื้อตามปกตินะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะของกรอบที่ช่างเขากำลังแกะอยู่นะครับผมก็ต้องทำการแกะในส่วนของตัวพลาสติก อันนี้ที่ต้องแกะออกมาแล้วก็จะต้องแกะเหล็กออกมา อย่างที่ผมบอกว่าพวกนี้ถ้าแกะมายังไงก็คุ้มค่ากว่านะครับผมเนาะแล้วก็เหล็กเหมือนเดิมกิโลกรัมละ6 บาทนะครับแล้วก็มาในส่วนของสายไฟแบบไม่ปอก สายไฟไม่ปอกนะครับหน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 10 บาทจนถึง 20 บาท แล้วแต่ช่วงเวลาอันนี้ฝากถามราคาด้วยนะครับแต่ต้องบอกลูกค้าตามตรงว่าถ้าสายไฟนะยังไงคุณก็ต้องปอกมาให้เรา เพราะว่าถ้าคุณไม่ปอกมา 10 บาท 20 บาทนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดคุณปอกมาตัวอลูมิเนียมเบอร์1หรือสายอลูมิเนียมปอกแบบนี้นะวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 47 บาท ราคาถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมเนาะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของพลาสติกรวมในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 4 เบอร์ 5 หรือจะเป็นพวกตระกูล PE PP ต่างๆนะครับพลาสติกรวมสีแบบนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับ5บาท50นะครับ5บาท50นะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับที่คนเข้ามาใช้บริการกันทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระดาษรวมสีนะครับผมเนาะกระดาษย่อยกระดาษรวมสีต่างๆนะครับประมาณนี้อยู่ที่พื้นนะครับผมตัวนี้กระดาษย่อยกระดาษรวมสีนะครับที่อยู่ที่พื้นวันนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม1บาท80 1บาท80ขอวนไปดูทางนี้นิดนึงนี่ให้เขาดูนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของรถของบริษัทเราที่กำลังจะลงของนะอันนี้ไปเก็บของจากบ้านลูกค้ามานะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการชั่งลงเนาะอันนี้ก็เป็นกระดาษแข็งกระดาษแข็งหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม2บาท80 2บาท80เนาะย้ำนิดนึงนะว่าสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับผมเนาะอยู่ในตัวอำเภอเมืองพิษณุโลกเลยอยู่ทางฝั่งถนนคนเดินนะครับผมเนาะร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ซื้อของตั้งแต่8โมงเช้าซื้อไปจนถึง5โมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านนะครับมีบริการนะครับผมเนาะรถไปจัดเก็บแบบนี้นะครับลูกค้า add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะไว้ให้บนแคปชั่นนะครับผมลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับลูกค้าก็รอรับเงินโอนได้อย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าในกี่คันแล้วนะ1 2 3 คันไปถึงข้างหน้านู่นแล้วนะครับผมเนาะแต่ก็บอกตามตรงนะว่าราคาที่คุณลูกค้าเอามาขายกับเราที่ร้านเนี่ยจะได้สูงกว่าที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้นะครับผมเนาะแต่การออกไปจัดเก็บให้นั้นไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับพี่เชิญครับเชิญครับนะครับผมเนาะไม่มีบริการเพิ่มเติมนะครับผมลูกค้าสามารถที่จะลองสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันได้เสมอเลยนะครับผมเนาะอย่างเช่นนะตัวนี้กระดาษลังเนาะเอามาขายหน้าร้าน2บาท80นะถ้าให้เราออกไปจัดเก็บให้เนี่ยที่ก๊อฟไปจัดเก็บมาเนี่ยก็จะอยู่ที่2บาท40อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันแบบมันจะต่างกันนิดนึงนะเราจะไม่โกหกมันต่างกันนิดนึงเพกใสวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6บาทนะครับเพกใสผมบอกตามตรงว่าให้แยกออกมาจากพลาสติกรวมนะเพราะราคามันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีในหมวดของน้ำมันพืชน้ำมันพืชวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่ปี๊บละ340 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลพวกของเป่าต่างๆละนะครับผมเนาะโบเราพาไปดูเขาเรื่องแยกสีตัวนี้กันดีกว่าสวัสดีครับป้านอมอันนี้คืออะไรเหรอครับมันลูกอะไรอะป้านอม อ๋อ ลูกบอลเด็กแล้วบ้านบอลอะไรอย่างงี้ไหม
เออได้ใช่ใช่
อ๋อ
แยกเป็นพีขาวพีเหลือง
มันต้องแยกสีนะมีพีขาวมีพีเหลืองแล้วก็อันนั้นเป็นพีเขียวแล้วก็จะมีพีดำตัวพีดำนี่ราคาจะถูกกว่าเขาหน่อยนะพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับพลาสติกสีดำวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม4บาทนะครับก็จะเป็นพวกตระกูลชาแบบนี้ที่เป็นสีดำๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ4บาท4บาทนะครับผมโกเราไปข้างหลังกันเถอะ เดี๋ยวพี่พาไป
มีพี่เสดิร์ดไหมพี่
<laughs> พีเสดิร์ดพีเล่นพีเสดิร์ดอ้าวคนตัด รับผิดชอบนะครับ <laughs> อ่ะทีนี้โกพาไปที่ PVC สีฟ้าก่อนเลยครับ PVC สีฟ้าวันนี้นะครับผมหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม3บาท3บาทนะครับและถ้าเป็นสีเทานะครับถ้าเป็นสีเทานะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม2บาทเนาะต่อมาถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ2บาทเช่นกันนะครับผมเนาะตามมาเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับผมตอนนี้เป็นช่วงที่สต็อกพลาสติกอ่ะมันค่อนข้างแบบเฟ้อจัดล้นจัดเนี่ยเดี๋ยวต้องเร่งทำในส่วนของพลาสติกเนาะก็จริงๆเรายังรับสมัครพนักงานอยู่นะเรารับสมัครพนักงานเพิ่มอีก10อัตรานะครับในส่วนของพนักงานยกของเนาะถามว่าทำไมรับเยอะจังนะครับผมก็คราวที่แล้วรับไว้มันยังไม่ครบ10คนนะเราก็เลยเอามารับต่อนะครับผมรับไปเรื่อยๆเนาะเราสมัครพนักงานนี่คือรับทั้งปีอ่ะรับทั้งปีนะก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามสมัครกันได้ก่อนนะครับผมเนาะปีที่แล้วจากข้อมูลของบริษัทเนาะมีพนักงานเข้ามาสมัครทดลองงานทั้งสิ้นเนี่ย217คน <laughs> มีอยู่ได้ทั้งสิ้นเนี่ยนะตอนนี้นะปัจจุบันนะ status นะก็จะอยู่ได้ประมาณแบบ30เนาะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า100คนจะอยู่ได้ 15% มันเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นธุรกิจที่อันแรกนะมันสกปรกคนก็ไม่ค่อยอยากจะนี้กันเนาะอันที่สองก็คือมันเป็นในเรื่องของเราเรื่องมากคือเราเป็นคนเรื่องมากคือเราต้องการคนที่แบบว่าเป็นคนมีคุณภาพเนาะเราพยายามจะเฟ้นหาเขาให้เจอเป็นคนที่เขาอยากทำงานที่สำคัญคือเขาต้องมีใจอยากทำงานก่อนไม่ใช่ว่าแบบทำงานแค่อยากทำแล้วก็ผมจะเจอบ่อยก็คือเป็นคนที่ทำงานได้นะแต่ไม่มาทำงานคือแบบเดี๋ยวติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดโน่นติดนี่ติดนู่นติดนั่นก็คือเขาไม่มาทำงานนั่นแหละเป็นเหตุผลนะส่วนใหญ่ก็คือคนจะมองว่าเฮ้ยเราดูเข้มไหมดูซีเรียสไหมทำไมพนักงานแบบ turnover เยอะไม่ใช่แต่คือเขาไม่พร้อมทำงานไงเราก็เลยไม่ได้จ้างเขาไว้แต่ที่เราจ้างอยู่นี่คือทุกคนแบบ perfect หมดเลยนะต้องบอกตามตรงนะไม่อยากอวยเยอะพวกนี้ชมเยอะไม่ค่อยได้สุดยอดมากโกไปเลยพากันไป2คนเลยไปที่สายยางก่อนเลยสายยางขาวนะครับสายยางขาวฝั่งนั้นนะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ4บาทแต่ถ้าเกิดเป็นสายยางสีเขียวอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับผมสายยางสีเขียวจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1.50 บาทนะครับผม1.50 บาทไปต่อดีกว่าไปข้างหน้ากัน <laughs> ชอบทีมนี้ชอบทีมมีเดียตัวเองเนาะค่อยๆฝึกไปค่อยๆฝึกไปก่อนหน้านี้โกก็ไม่เคย โกกับปอนที่ทำฟรีแลนซ์อยู่แต่ปอนไม่ได้ถ่ายถูกไหมส่วนโกนี่คือไม่เคยทำเลย ไม่เคยเลยสบายแล้วกู <laughs> ทีมคุณภาพ <laughs> ระวังรถด้วยนะเดี๋ยวรถเขาบุบ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะการทำงานมันจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาเนาะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่เราเคยคุยไว้ในหลายๆครั้งนะในที่ประชุมของบริษัทว่าเรายอมรับกับความผิดพลาดของบุคลากรเพื่อนร่วมงานของเราได้เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าทุกคนเนี่ย เขาต้องได้รับโอกาสในการแสดงฝีมือนะครับผมเนาะทุกคนต้องได้รับโอกาสในการที่จะได้ทดลองได้ทำได้ผิดพลาดถ้าบริษัทไม่ยอมให้เขาผิดพลาดเนี่ยไม่น่ามีใครที่จะอยู่กับเขาได้ <laughs> อ่ะเนี่ยอย่างคนที่เอาของมาขายเนาะแล้วก็มีความกังวลว่าเฮ้ยถอยรถไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมก็อย่างนี้นะอันนี้ก็จะเป็นน้องโซดานะครับผมช่างโซดาเนาะเขาก็จะรับรถจากหน้าร้านนะครับแล้วก็เอามาจัดการช่างให้นะครับผมเนาะแล้วก็รับรองว่ารถของท่านปลอดภัยแน่นอนตึ้ม <laughs> จังหวะนรกนะแบบว่ากำลังแบบชมอยู่แล้วดังกึบอย่างนี้เนาะเรียบร้อยเลย อันนี้จะเป็นประกาศบรรยากาศ เป็นบรรยากาศ ช่วงสายๆนะครับผมเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะทองแดงเรียบร้อยพร้อมทำงานโอเคเยี่ยมยอดเลยเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายคลิป TikTok กันต่อฝากติดตามในทุกช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok ใน IG มีด้วยนี่ ที่จำได้ว่าเรามี IG ด้วยมีทุกช่องทางเลยฝากเข้าไปติดตามสับกันไว้ด้วยเนาะแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมเนาะอย่ามองว่าเป็นคนอื่นคนไกลนะครับให้มองเป็นคนใกล้ๆตัวนะครับเรียกเข้ามาคุยกันได้นะครับแต่อย่าถึงก็ต้องมาลงไม้ลงมือตบอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะเอาเป็นว่าแค่ได้พูดคุยกันนะครับผมนะก็โอเคกำลังดีนะฮะฝากติดตามด้วยในทุกช่องทางเนาะแล้วก็ใบราคาจะถูกโพสต์เป็นปัจจุบันเสมอนะครับสำหรับใบราคาตัวนี้นะครับผมเนาะก็มีการอัปเดตตลอดนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube จะมีหมดเนาะที่สำคัญราคาจะมีบอกไว้ด้วยว่าราคาหน้าร้านหรือราคาจัดเก็บนะครับราคาหน้าร้านคือราคาที่ลูกค้าเอาของมาขายเราที่ร้านหน้าร้านเราที่นี่นะอันนี้คือราคาหน้าร้านนะฮะแต่ราคาจัดเก็บก็คือราคาที่ลูกค้านะครับให้เราเอารถแบบนู้นนะครับผมออกไปจัดเก็บให้ออกไปจัดเก็บให้นะครับอย่างนี้ก็จะเป็นลูกค้ามาใช้บริการเองนะครับมาพี่กุ้งร้านมนูพาณิชย์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรานะครับแล้วเราก็จะพยายามที่จะพัฒนาเรื่องของการให้บริการต่างๆนะครับรวมถึงการทุกอย่างที่เกี่ยวกับการให้บริการนะเพราะเรามีความเชื่อว่านะครับการบริการเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ระดับเนาะระดับแรกคือระดับที่ต่ำกว่ามาตรฐานซึ่งเราจะไม่ยินยอมให้บริษัทเราเป็นแบบนั้นเด็ดขาดเนาะอย่างที่2นะครับเราได้ทำการกำหนดนะครับการให้บริการที่เป็นเกณฑ์มาตรฐานนะครับเป็น basic เนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามผลักดันกันอยู่นะครับก็คือผมต้องการส่งมอบการให้บริการที่สูงกว่าที่ลูกค้าคาดหวังเอาไว้นะครับผมเนาะเป็นแทนคำขอบคุณเนาะเป็นความตั้งใจเป็นการแทนคำขอบคุณที่ลูกค้าเลือกใช้บริการกับเรานะครับผมเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับฝากติดตามไปด้วยนะไปแล้วขอบคุณครับ